พูดคุยหรือว่าส่งกำลังใจอะไรเอ่ผมเคยร่วมงานกับนิชานานมากเลยเรื่องเพลิงพังเทียนก็คือหลังจากทราบข่าวน้องไปรู้สึกว่าเดี๋ยวรอขอกดเลคคอร์ดก่อนโอเคได้เลยครับโอเคครับเลคคอร์ดเรียบร้อยแล้วโอเคก็คือว่าผมก็ถามว่าส่งเชิงส่งกำลังใจไปไหมคือผมส่งแปปี้เบอร์เดย์น้องไปดีกว่าเราเราไม่อยากไปไปไปพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แค่ขอให้น้องมีความสุขมากๆเท่านั้น ใช่ <ไป S 1> ชครับเชื่อว่าน้องเข้มแข็งผมเชื่อว่านิชานิชาเป็นคนเข้มแข็งครับตั้งแต่ตั้งแต่รู้จักน้องมาน้องน้องเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่จิตใจแน่วแน่นะจากเท่าที่เล่นเล่นละครด้วยกันมาเป็นคนแบบตั้งใจมุมานะใช่ครับแล้วเราก็ได้เห็นภาพเหมือนว่าสภาพจิตใจของน้องก็งน่าจะดีขึ้นแล้วเลยะะใช่จริงๆแล้วผมคิดว่าด้วยสภาพแวดล้อมของน,นิชานิชามีมีคนรักเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนิชา เพื่อนเพื่อนนิชาอย่างที่ทุกคนเห็นที่เขาไปฉลองงานเมืเกิดนิชากับเจมีจ่เจมก็รู้สึกว่าแบบเยอะมากๆกําลังใจนิชาล้นหลามก็ดีครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเนาะใช่เราก็เชื่อว่าน้องรับมือกับเรื่องราวมรสูตต่างๆที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าคนเราเจอเรื่องแบบนี้มันก็ต้องปรับตัวแล้วก็รับรู้ถึงสิ่งที่เข้ามาเหมือนอย่างถ้าเกิดผมเจอเรื่องอะไรแบบนี้เข้ามาในชีวิตผมก็คง รับรู้แล้วก็เรียนรู้กับมันแล้วก็พร้อมที่จะก้าวผ่านจุดๆนั้นไปได้ใช่ครับแล้วส่วนตัวได้มีการพักเต้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ผมก็ไปสุขสันต์มันเกิดน้องใช่ครับใช่ถามเรื่องเต้บ้างตบมดค่ะมครับเป็นไงคะกดบัตรทันไหมคะ มีใครเป็นอากาเซ่บ้างมีใครเป็นอากาเซ่บ้างหรือเปล่าผมเข้าใจความรู้สึกมากเลยคือผมอะตั้งแต่แปดโมงผมมาตื่นเช้าอยู่แล้วผมไปวิ่งแปดโมงคือวิ่งตอนเช้าเสร็จปุ๊บเสร็จเจ็ดโมงผมก็คือวันนั้นคือแบบบอกผู้จัดการเลยไม่ต้องรับงานมีงานอะไรไม่ต้องรับไม่ต้องรับเลยวันนั้นคือเว้นไว้เลยวันหนึ่งก็คือแบบมารอตั้งแต่แปดโมงกดบัตรคิวเก้าโมงเก้าโมงเสร็จ ต้องรอคิวอีกสิบโมงถึงจะได้กดสิบโมงก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปได้ง่ายๆนะต้องรออีกผมทั้งโทรศัพท์ทั้ง iPad ทั้งคอมแล้วก็น้องเพื่อนน้องอีกแล้วก็กดไปเสร็จพอเข้าไปได้เสร็จโคตรดีใจเลยความสึกแรกคือเข้าไปได้เลือกที่นั่งแบบโคตรดีใจเลยวันนี้กูจะกดได้แล้วเจ็ดด้วจะกดได้แล้วเจ็ดคนด้วยแล้วแบบพอกดปุ๊บที่นั่งนี้คุณเลือกซ้ำคืออะไรวะ แล้วที่นั่งมันว่างเปล่าอยู่อะมันเป็นที่นั่งแบบว่างเปล่าเหมือนคนจองตัวหนังซึ่งแบบมันไม่มีแต่มันกดเข้าไปออที่นั่งมันมีคน,น e. เลือกแล้ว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 เข้าไปก่อนมันเข้าไปก่อนจนตั้งแต่แบบเหลือประมาณแบบโซนแล้วแบบร้อยที่แปดสิบกว่าห้าสิบกว่าสักพักเหลือศูนย์ที่อ้าวหมดแล้วสรุปไม่ได้เลือกไม่ได้พอไม่ได้พอไม่ได้เสร็จอ่ะไม่เป็นไรรอบโลโค้ไม่ได้เรารอช่วงบ,อบว่ายรอบอินเตอร์ก็เลยรอรอบอินเตอร์อีกทีหนึง่งก็เลยแบบ ก็เลยพยายามกดกับน้องก็เลยตั้งใจเลยคราวนี้เอาดีๆคือเราก็ตัดสินใจแล้วว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ไปถ้าได้ก็คือต้องไปแต่ก็ขอให้ได้แต่พอไปกดเสร็จปุ๊บผมอะนกแม่งไม่บินเลยผมไม่เข้าใจเลยนกไม่ให้หัวใจอย่างนั้นแหละม่ไม่ไปสักทีผมแบบไอไรว่า บ,บินให้กูหน่อยบินบินให้ผมหน่อยนิดนึงก็ยังดีให้เป็นชื่นใจแล้วยิ่งไถกับเอ็กเข้าไปคือแบบทําไมนกคนอื่นมันไปไวจังเลยว่ามันใช้เน็ตอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแบบอะไรวะมันแบบจนกระทั่งแบบน้องได้น้องได้เข้าไปเลือกแล้วก็เพื่อนน้องได้เข้าไปเลือกแล้วสุดท้ายก็ก็ได, uh huh. แได้แต่ก่อนจะได้แต่ก่อนจะได้กดไปแล้วกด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 ,กด,ก,ดกดเสร็จไปถึงไปถึงอ่าช่องใส่บัตรเครดิตจ,จ่ายเงินเด้งออก ตอนนั้นคือแบบอะไรเนี่ยแล้วก็ตอนสุดท้ายก็ได้ก็ได้ก็ได้ครับผมว่าก็คือฝ่าฟันสุดๆสำหรับภารกิจนี้ใช่ใช่ผมเข้าใจเข้าใจทุกคนนะครับใครใครที่เป็นอากาเซ่ผมเข้าใจก่อนก่อนจะมีไปโมูไหมคะว่าขอที่ได้โซนที่ดีกดได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับขอแค่ไม่ไฟดับก็พอครับวันนั้นนะถ้าไฟดับคือแบบผมว่าการไฟฟ้ามีโดนด่าวันนั้นตอนตอนตอนที่กดมันไม่ได้นกมันไม่บินมันดูดดหยิดไหม มันหิ้ครับมันหิวมากคือน้องมันไม่ไปเลยแล้วเ,เรายิ่งเห็นในในเอ็กซ์คือแบบโหคนอื่นนกบินจะสุดแล้วเรายังไม่สุดยังไมยังไม่ถึงครึ่งเลยอย่างเงี้ยคือแบบอะไรเนี่ยมันยังไงมันมันใช้อะไรในการตัดสินว่าอันไหนนกไปเร็วไปช้าอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้มากครับตัง <c oughs> ต้งสติแล้วต้องใช้แบบความใจเย็นเยอะอีกไหมครับ,บไม่เย็นแล้วครับตอนนั้นอนะ่ะคือรอบแรกไม่ได้คือไม่เย็นละ คือแบบอะไรเนี่ยทาไมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งท,ง,ทง,ทงที่แบบกดเข้าไปเลือกได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เยอะพอสมควรแบบเหลือที่นั่งว่างเยอะมากจนกระทั่งเห็นเหลือหนึ่งแล้วก็นับถอยหลงังเหลือสามเหลือห้าเหลือสี่แล้วก็ศูนย์แล้วก็เลื่อนไปศูนย์แม่งหมดแล้วศูนย์หมดทุกที่นั่งเลยทุกโซนคือแบบออันนี้คือเลือกรูเดียวหรือว่าเหมาได้ทั้งสองวันใครได้สองวันเก่งมากครับผมบอกเลยใครได้สองวันเก่งมากก็เรียกว่าเตรียมพร้อมแล้วสซฟรที่จะ ใช่ครับผมก็ผมคิดว่าอากาเซทุกคนก,ก็ก็อยากจะไปดูเนาะเพราะว่าผมคิดว่ามันโอกาสยากมากๆที่เขาจะมารวมตัวกันเจดคนเจ็ดค่ายในขณะนี้เป็นการรวมตัวครั้งผมก็ไม่อยากให้มันเป็นครั้งสุดท้ายหรอกแต่แต่ในใจมันก็คิดเป็นอย่างนั้นแล้ว <c oughs> ครับ เหตุกานี <poker> <of> my <mystery> ้ก็ย <cott> ัมีหลายคนที่แบบทั้งสมหวังแล้วก็มีแบบคนเสียนนําตาด้วยที่เขาแบไม่ได้บาทอะไรเงี้ยเออเราแบบใช่ใชเห็นในโซเชียลไงบ้างไมคะบเออก็เห็นครับแต่ส่วนใหญ่ก็ก็ได้นะเห็นมเห็นส่วนใหญ่ก็ได้กันนะผมก็งงเหมือนกันบางคนก็แบบกดแบบที่นั่งบนด้านบน อะไรเงี้ยได้ก็แบบเก่งมากอันนั้นยอมรับเลยว่าแบบกดแบบเลือกที่นางได้เก่งมากเราได้โซนโซนไหนไม่บอกดิบ้าแต่โซนที่ถูกใจใช่ไหมคะก็ต้องถูกใจครับผมะต้องถูกใจใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันครับผมเดี๋ยวไปเจอกันทักทายกันได้ครับไม่ไม่ไม่ต้องชนนะเรียกว่าครั้งนี้เป็นแต้มบุญไหยครับเพราะว่าทุกครั้งคือเราแต๋วเป็นคนที่ได้แบบมีแต้มบุญกับใช้แต้มบุญน้องแล้วกันน้องกดให้ได้ใช่ครับ น้องน้องกดกับเพื่อนน้องให้ได้ใช่ครับแต้มบุญผมไม่มีละใช้ไปหมดละครับฝากขอผมขอฝากเพลงผมด้วยได้ไหมครับผมผมปล่อยเพลงพิกเจอร์ไปครับปล่อยไปประมาณ2เดือนแล้วยอดวิวยังไม่ถึง5 0 0พันเลยครับฝากฝากพังโอ้ยไม่ใช่ฝากฟังด้วยนะครับผมยังยังไม่พังครับฝากฝากฟังด้วยนะครับในใน เด็กบอกว่าตอนนั้นบอกว่าม mm. so ันปิดกั้นเลยใช่มันปิดกั้นครับคือเซิร์ชไปแล้วมันไม่เจอก็ฝากฝากด้วยนะครับต้องเซิร์ชว่าพิกเจอร์รูปภาพอะครับพิกเจอร์แล้วก็เต้ยพงศกรมันถึงขึ้นครับผมฝากไปฟังด้วยครับตั้งใจทำมากมากครับเพลงนี้เนื้อหาแบบไหนใช่ไมครขอเหมือนแบบไปฟังดีกว่าครับเป็นเพลงที่ตั้งใจดีกว่าเป็นเนื้อหาแบบอยากจะเก็บความทรงจำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยในรูปภาพเป็นรูปภาพที่เราที่เห็นไว้แล้วมันจะแบบ เคลื่อนไหวได้เหมือนแบบเราถ่ายกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยมันเป็นภาพนิ่งแต่จริง,รง,แรงๆแล้วอ่ะมีแค่เราเท่านั้นที่เห็นว่ามันแบบเฮ้ยบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันเก็บไ้ในภาพมันเก็บไ้ในพิเกเจอแล้วแต่งเองเหรอคะแต่งแต่งกับรุ่น,น้องครับผมช่วยกันแต่งช่วยกันทำทำมานานแล้วครับแต่เพิ่งมีโอกาสได้ได้ไดปล่อยปล่อยไปก็ก็ยังไม่ <laughs> มีคนฟังก็อยากให้ไปฟัง <laughs> ด้วยครับผมใช่ครับอะไรนะครับโชว์เลยไหมโชว์เลยเหรอ ตัวร้องไปแล้วมิไม่มีคนฟังอ่ะพี่ไม่มีไปฟังออฟฟิเชียลดีกว่าใช่ไหมใช่อยากอยากให้ไปฟังออฟฟิเชียลดีกว่าครับผมไปพูดถูกพูดผิดแล้วครับเนี่ยไปไปไปดูได้นะครับใน YouTube เตยไว้เฮ้ยครับผมฝากฝากโปรโมทด้วยนะครับผมขอร้องแหละฝากฟังหน่อยนะใช่ใช่ผมดีเอ็มไปหลายช่องทางมากเลยแล้วไม่มีใครตอบกลับผมเลยฝากฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ